สวัสดีครับวันนี้มาพบกับตูนตุงตะข่ายอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาคัดฟุตบอลกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยครับขอแสดงความดีใจกับพี่ๆก่อนนะครับเมื่อคืนเนี่ยเราให้ไว้ทั้งหมดเนี่ย5คู่นะครับตัวแรกเลยครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตัวนี้เราให้ไปอยู่รองเวสต์แฮมนะครับตัวนี้เต็มกราฟเต็มคำกันไปเลยนะครับสำหรับฟุตบอลตัวที่2ครับทางด้านของอาร์เซนอลกับทางด้านของเอเวอร์ตันคู่นี้เราให้ไปอยู่หน้าบ้านของอาร์เซนอลตัวนี้เจ็บกันไปนะครับสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลครับตัวนี้เนี่ยเราให้ไปต่ำ 4.5 เต็มกราฟเต็มคำเลยครับคู่นี้สกอร์เนี่ยจบที่ 2-0 นะครับสำหรับฟุตบอลตัวที่4ครับทางด้านของเรอัลมาดริดครับเจอกับบีริวตัวนี้สนุกมากๆครับแต่ว่าจบด้วยการเสมอไปครึ่งแรกเนี่ยมาดริดเนี่ยนำ 4-1 นะฮะต้องบอกว่าหวานเจี๊ยบแล้วแต่ว่าครึ่งหลังมาเนี่ยโอ้โหบีริวกดยับเลยครับนะฮะต้องบอกว่าคู่นี้เจ็บหูหนึ่งครับสำหรับฟุตบอลคู่สุดท้ายครับทางด้านของบาซ่าเจอกับราโยตัวนี้เราให้ไปอยู่หน้าบ้านบาซ่าครึ่งแรกเต็มกราฟเลยครับ สำหรับวันนี้เนี่ยมีฟุตบอลเนี่ย5คู่นะครับต้องบอกว่าสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ สำหรับฟุตบอลวันนี้นะครับมีทางด้านของฮามคามครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเป็นชนะของโบโดกิมนะครับคู่นี้จะลงสนามกันในเวลา 4 ทุ่มนะครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่2ครับคริสเตียนซุนครับเจอทางด้านของ SK บาร์นะครับตัวนี้จะลงสนามกันในเวลา 4 ทุ่มเหมือนกันครับสำหรับฟุตบอลตัวที่3ครับลิวสตอมครับจะเจอทางด้านของเฟกดิสตันนะครับตัวนี้จะลงสนามกันในเวลา 4 ทุ่มครับสำหรับฟุตบอลตัวที่4ครับทางด้านของโมครับจะเจอทางด้านของชาร์ปบอกนะครับตัวนี้จะลงสนามกันในเวลา 4 ทุ่มครับสำหรับฟุตบอลคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้ครับซันเดฟยอร์ดครับจะเจอหน้าของไวกิ้งครับตัวนี้จะลงสนามกันในเวลา 4 ทุ่มเช่นเดียวกันเลยครับ สำหรับฟุตบอลนอร์เวย์เทปเปลิเกนคู่แรกครับที่เราจะพูดถึงกันนะครับฮามคามครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเป็นชนะของโบโดกิมนะครับคู่นี้โบโดกิมหน้าบ้านต้องมี2ประตูหน้าบ้านนะครับสำหรับผลงานของฮามคามตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่13ครับมีอยู่7แต้มส่วนโบโดกิมตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่1นะครับมีอยู่22แต้มนะครับต้องบอกเลยครับคู่นี้เคยเจอมาแล้วเนี่ย10เกมนะครับ10เกมในการเจอกันมาคู่นี้น่าสนใจครับจบเสมอไปเนี่ย5เกมนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของโบโดกิมนะครับที่กำชัยชนะไปได้ถึง5เกมนะครับแต่ว่าในการเจอกันมาคู่นี้สกอร์เนี่ยยืนพื้นเนี่ย2ประตู3ประตูขั้นต่ำนะครับเดี๋ยวจะไล่สกอร์ให้ฟังนะครับสำหรับผลงานของฮามคามณปัจจุบันครับ5เกมในการเล่นในบ้านครับถือว่าค่อนข้างแย่ครับ ยังไม่เคยชนะเลยนะครับเสมอไป2แพ้ไป3ครับถือว่าผลงานตอนนี้ทางด้านของฮามคามเนี่ยค่อนข้างย่ำแย่นะครับทางด้านของโบริกิมตอนนี้ครับ10เกมในการเล่นเกมเยือนครับถือว่าทำได้ดีครับชนะไปถึง7เสมอไป1แล้วก็แพ้ไป2นะฮะ5นัดหลังสุดเนี่ยต้องบอกว่าโบริกิมเนี่ยชนะทางด้านของคริสเตียนซุนมา 4-2 นะฮะแล้วก็ชนะโรเซนบอกมา 3-1 นะฮะต้องบอกว่า5นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขายังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยสื่อต่างประเทศเขาบอกมาเลยครับว่าทางด้านของฮามคามครับไม่มีโอกาสชนะทางด้านของโบริกิมได้เลยส่วนโบริกิมวันนี้เนี่ยมีโอกาสชนะเนี่ย 100% นะครับผมเองก็มองเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าคู่นี้ครับไม่ต้องไปไหนเลยครับ คู่นี้สกอร์ยืนพื้นเนี่ยนัดล่าสุดเจอมาเนี่ยจบที่4-4ครับรองลงมาจบ 2-0 และก็ 3-0 2-2 2-0 2-0 ส่วนใหญ่ค่าเฉลี่ยเขาเนี่ยจะสูงนะฮะคู่นี้ผมมองว่าไปมองบนดีกว่าครับใครจะไปหน้าบ้านไปได้นะครับแต่ว่าคู่นี้ไปมองบอลดูทรงแล้วไม่เจ็บแน่นอนครับรอนับ4ได้เลยครับ สำหรับฟุตบอลคู่ที่2นะครับเป็นฟุตบอลนอร์เวย์ครับทางด้านของคริสเตียนซุน BK ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเป็นชนะของ SK บาร์นะครับต้องบอกเลยครับว่าวันนี้เนี่ยทางด้านของ SK บาร์เนี่ยเปิดมาเนี่ยต้องมี1ประตูหน้าบ้านนะครับสำหรับผลงานณปัจจุบันเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงครับต้องบอกเลยครับว่าทางด้านของคริสเตียนซุนเนี่ยรั้งอันดับที่11นะครับมีอยู่9แต้มส่วน SK บานตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่2นะครับมีอยู่20แต้มนะครับต้องบอกเลยครับว่าคู่นี้เคยเจอมาแล้วใน10เกม10 เกมในการเจอกันมาเนี่ยเป็นทางด้านของ SK บานครับที่เอาชนะไปได้4เกมครับแล้วก็ทางด้านของคริสเตียนซุนเนี่ยเอาชนะไปได้4เกมเช่นเดียวกันครับจบด้วยการเสมอไปใน2เกมนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคู่นี้เนี่ยสกอร์ยืนพื้นเนี่ย 2-3 ประตูเลยนะครับต้องบอกว่าในการเจอกันมาเนี่ยเขาเนี่ยมีประตูแลกกันเนี่ยค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ SK บานเนี่ยทำประตูทางด้านของคริสเตียนซุนได้และก็คริสเตียนซุนเนี่ยก็สามารถทำประตู SK บานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับดูทรงแล้วคู่นี้น่าจะแลกกันมาเลยนะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยสกอร์ล่าสุดเลยนะครับจบที่ 3-1 รองลงมาเนี่ย 3-2 แล้วก็ 1-1 1-1 1-0 2-1 3-1 3-1 ค่าเฉลี่ยเขาเนี่ยบอกเลยนะฮะว่าสูงแน่นอน สำหรับผลงานของคริสเตียนซุนครับ9เกมในบ้านครับถือว่าทำผลงานได้ดีนะฮะชนะไป4เสมอไป4แพ้เพียงแค่1เกมนะครับถึงแม้ว่าช่วงหลังเนี่ยทางด้านของคริสเตียนซุนเนี่ยจะเสมอเยอะก็ตามแต่ว่าเขามีประตูทุกเกมนะครับสำหรับ SK บานครับตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่า10เกมล่าสุดครับในการออกไปเล่นเกมเยือนเนี่ยทำผลงานได้ดีครับชนะไป6เสมอไป2แพ้ไป2นะฮะยังไงเนี่ยผมมองว่า SK บานตอนนี้เนี่ยได้เปรียบนะครับแต่ว่าคู่นี้เป็นฟุตบอลนอร์เวย์นะครับวันนี้เนี่ยสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาบอกมาเลยนะว่าคริสเตียนซุนเนี่ยจะมีโอกาสเนี่ย 25% นะฮะจะมีโอกาสชนะเพียงแค่ 25% เท่านั้นเองส่วน SK บานเนี่ยจะมีโอกาสเนี่ย 50% ครับที่จะชนะทางด้านของคริสเตียนซุนนะฮะผมเองก็มองแบบนี้นะครับใครจะไปอยู่หน้าบ้านของ SK บานผมว่า1ประตูเนี่ยมีแน่นะฮะแต่ว่าคู่นี้ผมให้ไปสูงดีกว่านะฮะ 2.5-3 ครับรอนับ3ได้เลยดูทรงแล้วเกมแลกกันมันแน่นอนนะครับ สำหรับฟุตบอลคู่ที่3นะครับทางด้านของลิวสตอมครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาชนะของเฟกดิสตันนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้ทางด้านของลิวสตอมเนี่ยเปิดมาต้องมีปอปาตะกลมหน้าบ้านนะครับสำหรับผลงานณปัจจุบันเดี๋ยวเรามาดูนิดหนึ่งครับทางด้านของลิวสตอมตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่8นะครับมีอยู่10แต้มนะครับส่วนทางด้านของเฟกดิสตันตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่4นะครับมีอยู่17แต้มนะครับต้องบอกเลยครับว่าคู่นี้คือเจอมาแล้วนะครับพี่10เกมครับ10เกมในการเจอมาเนี่ยเป็นหน้าของลิวสตอมครับที่เอาชนะไปได้เนี่ยถึง4เกมนะครับจบด้วยการเสมอไปในอีก4เกมแล้วก็ทางด้านของเฟกดิสตัดครับที่เคยเอาชนะทางด้านของลิวสตอมมาได้2เกมนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกกันไปนะครับพี่ว่าคู่นี้ ในการเจอกันมาเนี่ย5นัดหลังสุดเนี่ยสกอร์ยืนพื้นใน3ประตูนะครับต้องบอกว่านัดแรกเลยครับหรือว่านัดล่าสุดเนี่ย2-1 แล้วก็ 1-1 2-0 3-1 2-1 แล้วก็ 4-3 นะครับต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยดูทรงแล้ว 2.5 ไม่ใช่ประเด็นใหญ่ครับสำหรับผลงานของลิวสตอมตอนนี้ในการเล่นในบ้านครับชนะไป3ครับเสมอไป3แพ้ไป3ถือว่า5นัดหลังสุดเนี่ยของลิวสตอมเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับชนะเพียงแค่1เองครับแล้วก็เสมอไป1แพ้ไป3นะครับต้องบอกว่า4นัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเนี่ยทำผลงานในบ้านได้ค่อนข้างแย่นะครับแต่ว่าวันนี้มาเจอทางด้านของเฟรดริสตัดนะฮะเฟรดริสตัดตอนนี้เนี่ย10เกมล่าสุดครับในการออกเล่นเกมเยือนครับชนะไป7เสมอไป3แล้วก็แพ้ไป0ถือว่าวันนี้เฟรดริสตัดทำผลงานได้ดีมากๆครับ10เกมเนี่ยต้องบอกเลยครับว่ากำชัยชนะไปได้ถึง7นะครับยังไม่เคยแพ้ใครในทุกรายการนะครับถือว่าผลงานเนี่ยดีมากๆถ้าใครจะไปอยู่นะครับผมมองว่าไปอยู่รองหน้าบ้านเฟรดริสตัดได้นะครับผลงานดีกว่าอย่างชัดเจนครับแต่ว่าคู่นี้ผมแนะนำให้ไปสูงนะฮะ สำหรับวันนี้ลิวสตอมเนี่ยเขาบอกมาเลยนะครับว่าจะมีโอกาสชนะเฟรดริสตัดเนี่ย 0% ครับส่วนเฟรดริสตัดเนี่ยวันนี้จะมีโอกาสชนะลิวสตอมเนี่ย 83.3% ครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้ไปอยู่หน้าบ้านเฟรดริสตัดได้แต่อย่างที่บอกไว้ครับพี่ฟุตบอลคู่นี้เป็นฟุตบอลนอร์เวย์แนะนำว่าไปสูงครับสูง 2.5 ดูทรงแล้วมีประตูที่3แน่นอนครับ
สำหรับพี่ๆที่ว่าชื่นชอบเรื่องราวของฟุตบอลนะครับห้ามพลาดเลยครับ @ZDT8 ครับตอนนี้เรามีทั้งหมดเนี่ย9กลุ่มแล้วครับมีฟุตบอลสดแม่นๆตลอดทั้งวันเลยนะครับแล้วก็มีตัวเน้นตัววีชุดโครงการครับที่สำคัญมีฟุตบอลเช้าด้วยเข้ามาวันนี้รับไปเลยครับพี่เสื้อฟุตบอลส่งฟรีถึงหน้าบ้านในกลุ่มของเรามีบิลประกันด้วยครับถ้าวันนี้เราให้ตัวเน้นตัววีของเราไปโดนเนี่ยพี่สามารถนำบิลมาเคลมได้เลยที่สำคัญครับมีทายผล4คู่รับไปเลยครับพี่300ทายกันฟรีๆทายกันเล่นๆทุกวันครับในกลุ่มของเรามีกิจกรรมอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฟุตบอลสเต็ปครับถ้าเผื่อพี่ทายมา5คู่ขึ้นไปเนี่ยแล้วผิดหมดเลยพี่รับไปเลยครับพี่ตามเงื่อนไขนะครับในกลุ่มของเรานะฮะบอลเข้าเราเติมให้อีกนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าไม่มีที่ไหนแจกมากกว่านี้อีกแล้วครับในกลุ่มของเรามีกิจกรรมมากมายนะครับยังไงกราบเรียนเชิญนะครับเข้ามารับรองครับพี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
สำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับน่าสนใจครับทางด้านของโมครับจะเปิดประตูรับการมาทางด้านของชาร์ปบอก08นะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้ทางด้านของโมเนี่ยมีประตูเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าหน้าบ้านต้องมี2ประตูหน้าบ้านเลยนะถือว่าเปิดมาเนี่ยค่อนข้างแรงแต่ว่าทำไมครับต้องบอกว่าโมตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่3นะครับมีอยู่17แต้มส่วนชาร์ปบอกตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่15นะครับมีอยู่7แต้มเท่านั้นเองนะครับต้องบอกเลยครับว่าคู่นี้เคยเจอมาแล้วเนี่ย10เกมครับ10เกมในการเจอกันมานี่คือไฮไลท์และก็ key shot เลยนะครับ10เกมในการเจอกันมาเนี่ยเป็นหน้าของโมครับที่กำชัยชนะไปได้นะฮะ9ครั้งจบด้วยการเสมอไปเนี่ย0ครั้งนะครับแล้วก็เป็นหน้าของชาร์ปบอกเนี่ยที่เคยเอาชนะโมมาได้1ครั้งแต่ว่าสกอร์คู่นี้นะครับสูงนะฮะโมเนี่ยชนะชาร์ปบอกมา 4-2 3-1 แล้วก็ 5-1 แล้วก็ 3-1 แล้วก็ 4-1 แล้วก็ 2 2-1 นะฮะ 4-2 ค่าเฉลี่ยเขาเนี่ยผมบอกเลยนะ 10 เกม ยืนพื้น 4 ประตู 5 ประตูคู่นี้ไปสูง 3.5 ไม่ต้องกลัว สำหรับผลงานของโมในบ้านครับถือว่าดีครับ 10 เกมเนี่ยชนะไปเนี่ยถึง 7 ครับเสมอไป 2 แพ้เพียงแค่ 1 เกมนะครับถือว่าผลงานดีมากๆแต่ว่าชาร์ปบอกตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆเหมือนกันนะครับ10 เกมล่าสุดครับชนะไป 5 เสมอไป 2 แพ้เพียงแค่ 3 นะครับต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยสูสีกันแน่นอนแต่ว่าทีเด็ดที่ขาดเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าโมเนี่ยดูดีมีภาษีมากกว่าแต่เกมคู่นี้ครับบอกเลยว่าแลกกันแน่นอนนะฮะแลกกันแน่นอนสำหรับวันนี้เนี่ยสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าโมเนี่ยจะมีโอกาสชนะ 60% ส่วนชาร์ปบอกเนี่ยวันนี้เนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าจะมีโอกาสชนะ 57.1% ครับต้องบอกอย่างที่บอกกันไว้นะว่าคู่นี้ผมให้ไปสูงเลยนะฮะไม่ต้องไปไหนเลยพี่ไปสูงได้เลยนะฮะยังไงเจอกันมาเนี่ยผมบอกเลยว่ายืนพื้นเนี่ย4ประตู 5 ประตูนะฮะไปสูงครับพี่คู่นี้ไม่เจ็บครับเป็นตัวเน้นเลยครับพี่สำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับน่าสนใจครับทางด้านของซานเดฟยอร์ดครับจะเจอทางด้านของไวกิ้งนะครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเปิดมาเสมอไหนเสมอกันนะครับสำหรับผลงานของซานเดฟยอร์ดตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่ 14นะครับมีอยู่ 7 แต้มส่วนไวกิ้งครับตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่6นะครับมีอยู่ 12 แต้มนะครับต้องบอกเลยครับว่าคู่นี้เคยเจอมาแล้วใน 10 เกมนะครับ10 เกมในการเจอกันมาเนี่ยเป็นทางด้านของซันเดฟยอร์ดครับที่เอาชนะทางด้านของไวกิ้งไปได้ใน 3 เกมครับจบด้วยการเสมอไปใน 2 เกมนะครับอีก 5 เกมเนี่ยเป็นทางด้านของไวกิ้งครับที่เอาชนะทางด้านของแซนเดฟยอร์ดไปได้แต่ว่า 5 นัดหลังสุดครับต้องบอกว่าน่าสนใจครับนะฮะในปี 2023 ครับเป็นทางด้านของไวกิ้งเนี่ยที่ทำประตูไปได้นะครับเอาชนะทางด้านของแซนเดฟยอร์ดไปได้ 4-3 ครับรองลงมาเนี่ยก็เป็นทางด้านของไวกิ้งที่เอาชนะมาได้ 2-1 นะฮะมี 3 ประตูรองลงมาจบเสมอไป 2-2 นะฮะแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าประตูเนี่ยมีถึง 7 ประตูค่าเฉลี่ยเขาเนี่ยยืนพื้นใน3ประตูอยู่แล้วนะครับสำหรับผลงานของแซนเดฟยอร์ดในการเล่นในบ้านครับเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงครับถือว่า 9 เกมครับในการเล่นในบ้านของแซมเดฟยอร์ดชนะไป 5 ครับเสมอไป 1 แพ้ไป 3 ครับถือว่าผลงานทรงๆช่วงหลังเนี่ยเริ่มกระเตื้องขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าไวกิ้งครับเดี๋ยวเรามาดูนิดนึง 8 เกมในการออกไปเล่นเกมเยือนครับชนะไป 4 เสมอไป 3 แพ้เพียงแค่ 1 เกมนะครับถือว่า 5 นัดหลังสุดทีเด็ดที่ขาดเนี่ยไวกิ้งเนี่ยทำได้ดีนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าทางด้านของเซนเดฟยอร์ถึงแม้ว่าจะมีผลงานดีก็ตามแต่ว่าไวกิ้งเนี่ยดูทรงแล้วเหนือกว่านะครับวันนี้สื่อต่างประเทศเนี่ยเขาให้ความสำคัญทางด้านของแซนเดฟยอร์ครับที่จะมีโอกาสชนะ 66.7% ส่วนวันนี้เนี่ยทางด้านของไวกิ้งเนี่ยมีโอกาสชนะ 66.7% เท่ากันเลยครับต้องบอกว่าถ้าเท่ากันแบบนี้ไปสูงดีกว่านะฮะดูทรงแล้วมีประตูที่ 3 แน่นอนครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้นะฮะไปสูง 3 หรือว่า 2.5-3 ก็ได้ไม่เจ็บแน่นอนครับ เดี๋ยวนี้เรามาสรุปผลกันนะครับว่า 5 ทีเด็ดคัดกันเน้นๆจากตูนตุงตะข่ายนะครับวันนี้เราไปทางไหนกันบ้าง1เลยครับฟุตบอลนอร์เวย์นะครับทางด้านของฮามคามครับจะเจอทางด้านของโบโดกิมนะครับคู่นี้เน้นย้ำนะครับไปอยู่สูงเต็ม3นะครับดูทรงแล้วรอนับ4ได้เลยครับสำหรับคู่นี้นะครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่2ครับทางด้านของคริสเตียนซุนกับบานครับคู่นี้ไปสูงนะครับ 2.5-3 ครับรอนับ3เหมือนกันครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่3ครับลิวสตอมเจอกับทางด้านของเฟกดิสตัดนะครับตัวนี้ไปสูง 2.5 รอนับ3ครับสำหรับฟุตบอลตัวที่4นะครับเป็นทางด้านของโมกับชาร์ปบอกตัวนี้เป็นตัวทีเด็ดเลยครับไปอยู่สูง3ควบครับดูทรงแล้วรอนับ4ได้เลยครับสำหรับฟุตบอลตัวสุดท้ายครับแซนเดฟยอดครับจะเจอทางด้านของไวกิ้งตัวนี้ไปอยู่สูง 2.5-3 นะครับอยากให้พี่ๆโฟกัสกันนะครับพี่5ตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าจะโฟกัสกันจริงๆครับพี่3ตัวเลยครับพี่บริกิม1ตัวนะครับแล้วก็ชาร์ปบอกนะฮะกับโมแล้วก็ทางด้านของไวกิ้ง3ตัวนี้เป็นตัวทีเด็ดเลยนะครับสำหรับพี่ๆนะครับถ้าอยากได้มากกว่านี้นะครับมาอยู่ในกลุ่มได้นะครับในกลุ่มของเรามีอะไรทำไมถึงเชิญชวนครับต้องบอกว่ามีตัวเน้นตัว V ชุดโครงการครับและฟุตบอลสะสมแรกแม่นๆตลอดทั้งวันนะครับแล้วก็การบริการหรือว่าการพูดคุยครับนะฮะเราดูแลแบบพี่น้องนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็พูดคุยกันแบบพี่น้องเลยนะครับตรงนี้นะฮะพี่ๆเข้ามาแล้วเนี่ยรับรองกับพี่สนุกแน่นอนแถมในกลุ่มของเราเนี่ยมีกิจกรรมมากมายนะครับเข้ามานี้รับไปเลยพี่นะเสื้อฟุตบอลส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับยังไงเนี่ยทักกันเข้ามาได้ครับพี่ @ZDT8 นะครับและก็ที่สำคัญเลยครับพี่นะฮะที่หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบกันครับพี่ฟุตบอลเช้านะครับในกลุ่มของเราก็มีเหมือนกันนะครับวันนี้ร่ำลาไปครับพี่5ทีเด็ดคัดกันเน้นๆจากตูนตุงตะข่ายนะครับวันนี้สวัสดีครับ